ค่ะ ช่วง Talk of the Town ของ Divas Cafe นะคะ อันนี้เป็นเสียงเรียกร้องจากแฟนๆรายการมาที่แขกนี่แหละนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ก็มีน้องๆ เริ่มพูดถึงว่าพี่แขกจะไม่พูดถึงเรื่องการรับน้องซะหน่อยเหรอ
อืม
ซึ่ง แขกเข้าใจว่าน้องกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับระบบโซตัส ไม่เห็นด้วยกับการรับน้อง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้แรงสนับสนุน อยากได้กำลังใจ เพราะว่าเวลาไปต่อสู้ในพื้นที่มหาวิทยาลัยจริงๆ ในฐานะนักศึกษาที่บอกว่าเราไม่เอาระบบโซตัสเนี่ยมันโดดเดี่ยวนะ
มันโดดเดี่ยวมากค่ะ
อืม
มาก แล้วก็จะถูกต่อต้านนะคะ จากรุ่นพี่จากอะไรก็แล้วแต่มีเรื่องการตัดลงตัดรุ่นใช่ไหมคะแล้วมีมีแม้กระทั่งมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขียนมาหาแขกบอกว่าถามจริงๆ
อืม
สมัยที่พี่แขกเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยผมเคยได้ยินว่าพี่อ่ะไม่ไปรับน้องพี่ไม่แต่งชุดนักศึกษา พี่ผ่านมาได้ยังไง พี่มีชีวิตผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
อืม ค่ะ
คืออันเนี้ยเขาถามจากสายตาของเด็กแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวนี้มีการส่งพี่วากเนี่ยเข้าไปในโรงเรียนมัธยมปลาย คือเตรียมว้ากกันตั้งแต่
ขนาดนั้นเลย
ไปกันตรงนั้นเลยเหรอคะ
ไปกันตรงนั้นแล้ว
<chuckles>
แล้วแขกก็บอกว่า โอเคในในสายตาของเด็กเนี่ยความที่ผ่านโลกมาไม่เยอะใช่ไหมคะก็จะมีความกลัวมีความรู้สึกว่าไม่กล้าจะขัดขืน
ค่ะ
อืม
แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราลองคิดด้วยตรรกะด้วยเหตุผลเนี่ย การที่เราไม่ไปรับน้องเนี่ยมันผิดกฎหมายไหม
มันผิดกฎหมู่ค่ะ
อืม
แต่กฎ
คืออยู่
ค่ะ
หมู่
อยู่ในสังคมไม่ได้
คือมันต้องมีการยืนยันเจตจำนงของเราไงแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่เราไม่ไม่ไปรับน้องเนี่ยเราไปเรียนหนังสือได้ตามปกติ เราไม่ไปรับน้องอาจารย์เขาไล่เราออกจากห้องเรียนไหมเวลาเราเข้าห้องเลคเชอร์
ค่ะ
ก็ไล่ไหมไม่ไล่
ไม่ไล่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกแปลกแยกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่บอกว่าไม่เอาระบบโซตัสเนี่ยจะต้องต้องเข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดแล้วก็โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปใช้ความรุนแรงหรือว่าไปด่าทอไปป่วนการรับน้องให้ให้มันเกิดสงครามขึ้นในแคมปัสนะคะแต่อาจจะใช้การรณรงค์ทางวัฒนธรรมอย่างอื่นแต่ที่แน่ๆก็คือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการรับน้องเนี่ยต้องพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่าฉันอยู่คนเดียวได้อ๋อเพื่อนไม่คบเหรอใครแคร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อ๋อเพื่อนมหาลัยนี้ไม่คบไปหาเพื่อนข้างบ้านก็ได้หรืออยู่ได้โดยโดยไม่มีเพื่อนกินข้าวคนเดียวได้ดูหนังคนเดียวได้
ค่ะ อืม
คือตราบใดที่เรายืนหยัดแบบเนี้ย ฝ่ายที่พยายามจะบอยคอตเราเนี่ยเครื่องมือที่ใช้ในการบอยคอตหรือ social sanction ต่างๆมันก็จะแป๊กมันก็จะ
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ไปโดยปริยายแต่แขกก็เข้าใจว่าความที่เป็นเด็กอะ เพิ่งแบบอายุสิบหก
อืม
สิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันก็จะเอาถ้าเพื่อนไม่ครบแล้วจะอยู่
อืม มันยังไม่มี
ใช่
ยังไง
ประสบการณ์ตอนนั้น
อีกหน่อยจบไป
เป็นเด็กมปลายที่
ค่ะ
แล้ว
เดินไปห้องน้ำต้องเดินไปสี่คนแบบนี้นะ
เอ ใช่เด็กไทยถูกเลี้ยงมาแบบนั้นพ่อแม่ยังต้องรีดผ้าไปแขวนไว้ให้ที่หอพักคือเราไม่ได้ถูกหล่อหลอมมาให้ยืนอยู่บนขาของตัวเองได้จริงๆเพราะฉะนั้นจึงจึงพยายามที่จะเอา
แล้วพอเข้าไปก็เข้าไปสองคนด้วย <chuckles> ค่ะ
identity หรือความเป็นตัวตนของเราเนี่ยไปผูกพันอยู่กับกลุ่มหรือหมู่คณะหรือบางทีกลัวเลยเถิดไปจนถึงกระทั่งที่ว่าเรียนจบไปแล้วจะไม่มีรุ่นเมื่อไม่มีรุ่นไปสมัครงานจะไม่มีใครรับก็บอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะเรียนให้เก่งฝึกฝนตัวเองให้ดีเมืองไทยไม่มีที่ให้ทำงานประชาคมอาเซียนก็เปิดแล้ว
อืม
อืม
อีกหน่อยไปทำในลาวในพม่าในเวียดนามซึ่งดูท่าทางแล้วจะไปไกลกว่าเมืองไทย
อืม
ค่ะ
ที่ยังมานั่งขอนายกพระราชทานกันอยู่ประเทศอื่นๆเขามีประชาธิปไตยแล้วเรามีความสามารถเนี่ยคุณจะไปทำงานที่ไหนสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซีย
ค่ะ
ยุโรปอเมริกาคุณไปได้หมดทั้งโลกเรื่องอะไรคุณจะมาแคร์กับรุ่นพี่ซึ่งถามว่ามีสติปัญญาดีกว่าคุณไหมถ้ารุ่นพี่พวกนี้มีสติปัญญาดีกว่าคุณมันไม่ทุ่มเทพลังงานมานั่งวากนั่งใช้ระบบโซตัสกันหรอกมันคงคิดอะไรพวกนี้ได้ตั้งนานแล้วแล้วก็เวลาคนมาเถียงว่าระบบโซตัสทำไมไม่ดีก็จะบอกว่าเขาทำกันมาตั้งนานแล้วถ้ามันดีเขาก็จะอยู่มายาวนานขนาดนี้เหรอมันก็มี argument บอกว่าเลิกทาสเนี่ยก็มีมาตั้งหลายพันปีแล้วถ้าทาสดีเนี่ยเราไม่ต้องเลิกเออเราก็ไม่ต้องเลิกทาสใช่ไหมเพราะทาสเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมมาเป็นพันๆปีเพราะฉะนั้นการที่มีอะไรอยู่มานานเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันดี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ทำไมเขาต้องเลิกล่ะ <chuckles> ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ต้องพูดต่อไปอีกว่าระบบโซตัสก็ไม่ได้เข้ามาในเมืองไทยนานสักเท่าไหร่
ใช่
นี่ก็เป็นระบบที่เราเอามาจากอเมริกาเอามาจากฟิลิปปินส์ในยุคที่อเมริกา
ค่ะ
ยังอยู่ในยุคของสงคราม
อืม
อยู่ในยุคของคนที่รู้สึกว่า discipline ระเบียบวินัยคำสั่งแบบ top down เนี่ยสำคัญแล้วก็ฝึกผู้ชายให้พร้อมที่จะเป็นทหารเข้าสู่กองทัพพร้อมที่จะไปรบราฆ่าฟันกับประเทศอื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงเอานำระบบทหารเนี่ยมาไว้ในมหาวิทยาลัยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอเมริกาเองเนี่ยก็เลิกไปแล้วนะคะ
ค่ะ ก็ยกเลิกไปแล้ว
เลิกไปแล้ว
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยอย่างอังกฤษเองก็มี
ค่ะ
ค่ะ
ระบบโซตัสที่เข้มข้น ตอนนี้ก็เจือจางน้อยลงมากจะเหลือแค่ออกซบริดจ์ก็คือออกซฟอร์ดกับเคมบริดจ์อาจจะยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีการมาแก้ผ้าวากอะไรกันแบบนั้นนะคะ แต่ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
อาจจะชอบถูกจริตกับอะไรแบบนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมอำนาจนิยมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
ยังคงสืบเนื่องกันต่อไป
อืม
แต่ถ้าคุณเป็น
เรื่อยๆ
Oxbridge แล้วคุณมีระบบโซตัสคุณเป็น elite ขนาดอยู่ Oxbridge เนี่ยมีไปเหอะโซตัสแต่ถ้าคุณเป็นมหาลัยกะเลวกะลาดในเมืองไทยแล้วคุณจะรู้สึกโอ้โหภูมิใจมากเลยมหาลัยนี้เราต้องรักกัน
ค่ะ
คือกลับไปดู ranking มหาลัยตัวเองหน่อยไหมว่าไปอยู่ตรงไหนอาจจะฉันพูดอย่างนี้พรุ่งนี้โดนถล่มอีกแน่นอนนะ
โดนแน่นอน
จริงๆแล้วมหา
คือมันมีอะไรให้ภูมิใจไง
มหาวิทยาลัยไหนเนี่ยก็มีอะไรให้เราภูมิใจหมดทุกมหาวิท่
ใช
อืม
ยาลัย แต่ว่าคุณไม่ต้องแสดงความภูมิใจด้วยการไปคลั่งทำลายรุ่นน้องก็ได้ มันมีการแสดงความภาคภูมิใจในวิธีอื่นอีกเยอะแยะ
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยด้วยวิธีอื่น ไม่ใช่สร้างชื่อโดยการให้แบบพาดหัวหน้าหนึ่งว่าคุณรับน้องแล้วน้องตายอะไรเงี้ยนะคะเป็นการสร้างชื่อ
เออหรือว่าให้คนแบบถอดเสื้อผ้ารับน้อง
ค่ะ
คือมันมีแนวคิดอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่อยากจะให้รุ่นพี่มาวากรุ่นน้องเนี่ย เพราะว่าบอกว่ารุ่นน้องพอเรียนจบไป เข้าสู่สถาบันของการทำงานเนี่ยจะต้องเจอแรงกดดันอะไรมากมายเจ้านายจะต้องด่าเพื่อนร่วมงานจะจิก
อ่าต้องฝึกไว้ก่อน
ต้องฝึกความอดทนไว้ก่อนมีแนวคิดแบบนี้แต่ถ้าลองคิดดูคุณสมบัติของการที่แบบสามารถยืนหยัดแบบที่พี่แขกพูดยืนหยัดด้วยตัวเองได้อยู่คนเดียวได้มีแนวคิดที่มั่นคงแบบนี้เป็นคุณสมบัติที่ที่ทำงานอยากได้มากกว่าคนที่จะยอมก้มหัวแล้วก็บอกว่าครับพี่ได้ครับหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ เลือดสุพรรณไปไหนไปด้วยใครตีหัวใครไปด้วยไม่ต้องใช้สมองคิดเอง
ค่ะ อ่า
ในอีกแง่หนึ่งของการสร้างความรักมหาลัยเนี่ยมันแขกมองย้อน ย้อนแย้งกันนิดนึงคือเพราะว่ามหาคือไม่สามารถหาความภาคภูมิใจจากสิ่งที่เป็นความรู้ความสามารถทางวิชาการได้ก็เลยมีปมด้อยพอมีปมด้อยก็เลยอยากสร้างความรักในจินตนาการให้มันใหญ่ๆไว้ก่อนเฮ้ยพวกกูเจ๋งกลุ่มกูใหญ่กูพวกกูใส่เสื้ออย่างนั้นอย่างนี้เสื้อรุ่นเสื้อสีเสื้ออะไรต่อมีอะไรแล้วก็เอาเอาภาพพจน์เหล่านั้นนะมาห่มคลุมปกปมด้อยของตัวเองแล้วก็กลางอันเนี้ยแขกรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะอึ่งอ่างที่มันพองเพราะว่าข้างในมันไม่มีอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเหมือน วันนี้พอดีคุยอันนี้ไม่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ พอดีคุยกับเพื่อนว่าเวลาเห็นคนซื้อรถแพงๆขับพอร์ชขับเฟอร์รารี่อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคคุณอาจจะมีเงินนะแต่เป็นพวกเป็นพวกผู้ชายจู่ไม่ตั้งหรือเปล่าคะถึงต้องพยายามใช้อุปกรณ์เสริมพวกนี้มาเสริมบารมีตัวเองปก
ค่ะ อาถือว่าคล้ายๆกันเป็นหัวเรื่องที่ใกล้
ปกปิดปกปิดปมด้อยของตัวเองเรื่องโซตัสเรื่องรักมหาลัยรักรุ่นเนี่ยก็เป็นเรื่องแบบนี้หรือเปล่าเรื่องจู่ไม่ตั้งหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่อง
เออ
อืม
แบบมีปมด้อยอยู่ข้างในตัวเองอ่ะคือเป็นปมแล้วก็เลยต้องเอาเอาพวกนี้มากร่างมาข่มมาสร้างความเป็นพรรคพวก
ค่ะ อืม
ที่จริงถ้าคิดได้แบบนั้นเนี่ยก็อาจจะถือว่ามีมีความคิดในระดับหนึ่งนะแต่เกรงว่าคนที่ตามทำตามระบบรับน้องเนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอะไรเลยค่ะคือส่วนใหญ่แล้วเป็นการทำตามไปเพราะว่ารุ่นพี่เคยทำกับเราอย่างนี้พอมาถึงปีสองปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะทำกับรุ่นน้องบ้างอืม
มันก็มันก็เป็นอยากจะทำกับรุ่นน้องบ้างแล้วก็รู้สึกว่าก็ทำกันมาแบบนี้แหละเป็นระบบปีสองปุ๊บมีหน้าที่ตั้งห้องเชียร์มีหน้าที่ตั้งพี่ว้ากพี่วินัยแล้วก็มาทำกับน้องโดยที่
ค่ะ
เหมือนกับอีกหลายๆสิ่งในสังคมไทยที่ก็ทำตามกันมาโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากเป็นแบบนั้น
ค่ะเอากลับมาสู่แนวคิดที่บอกว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนหรืออะไรทำนองนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็มีข่าวนะคะบอกว่าต่างชาติวิจารณ์เละวัฒนธรรมโซตัสในมหาวิทยาลัยไทยป่าเถื่อนล้าหลังนะคะบอกว่าชาวเน็ตต่างชาติวิจารณ์วัฒนธรรมโซตัสการเคารพรุ่นพี่ในรั้วมหาวิทยาลัยไทยนั้นป่าเถื่อนมาก คืออันนี้เป็นข่าวตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะคะบอกว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีการวิจารณ์เรื่องระบบโซตัสในประเทศไทยอย่างรุนแรง ว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยนะคะบอกว่าเออ รูป เขาเขามีการโชว์รูปนะคะบอกว่าเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือว่านักเรียนไทยเนี่ยไม่ถูกกระตุ้นให้มี critical thinking หรือมีความคิดเชิงวิพากษ์เมื่อนักเรียนไทยเนี่ยไม่มี critical thinking ก็เลย ยอมถูกกระทำแบบนี้โดยปราศจากการทักท้วงนะคะปราศจากการต่อต้านแล้วก็บอกว่าวัฒนธรรมโซตัสเนี่ยเป็น ป่าเถื่อนแล้วก็ลดทอนความเป็นมนุษย์ การแสดงความเคารพรุ่นพี่ในไทยนั้นรุ่นน้องจะต้องทิ้งศักดิ์ศรีไปแล้วประเพณีแบบนี้มันทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นคนไปเท่าไหร่แล้วน่าเศร้าที่บางคนคิดว่ามันเท่จนอยากประกาศออกไปให้โลกรู้น่าอายจริงๆคือเด็กไทยจำนวนมากนะคิดว่าเป็นเรื่องน่าภูมิใจที่สามารถวากน้องได้แล้วก็อยากให้อยากให้ทั้งโลกรู้พอเผยแพร่ภาพออกไปทั้งโลกเขาก็ประณามนะคะบอกว่านี่เป็นประเพณีที่ลดทอนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ อันนี้นะคะมีกลุ่มแต่ว่าก็มีกลุ่มนักศึกษาที่มี critical thinking คือมีแนวคิดเชิงวิพากษ์ก็มีการตั้งกลุ่ม anti SOTUS นะคะคือกลุ่มเยาวชนปฏิรูปการรับน้องประชุมเชียร์แห่งประเทศไทย วันที่ เก้า พฤษภาคมปี ห้าหก นี้ละค่ะก็ มีข่าวออกมานะคะบอกว่า เรื่องการรับน้องเนี่ยบางเหตุการณ์เนี่ยให้ผู้หญิงที่ยังเด็กอยู่เนี่ยเลียประหลัดขลิกนะคะซึ่งเปรียบเป็นลึงของเพศชายโหดร้ายที่สุดก็คือมีการประทับตราหรือสัญลักษณ์ของสถาบันลงไปในผิวหนังของเด็กโดยใช้ความร้อนการกระทำทั้งหมดเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความล่มจมของระบบการศึกษาไทยแล้วจึงทำให้เกิดมีการตั้งกลุ่ม anti SOTUS ขึ้นมาแล้วก็โพสต์ภาพความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในประเพณีการรับน้องแล้วก็บอกว่า เออเขาก็เขียนเอาไว้ว่าผมขอโทษน้องๆด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆดูเอาเถอะครับความผิดของใครสกอคุณมันสมควรได้รับการประณามอย่างถึงที่สุดเป็นองค์กรที่ล้มเหลวนะคะ แล้วก็เออตั้งแต่เรื่องนี้แพร่กระจายออกไปในโลกออนไลน์นะคะก็มีคนออกมาวิจารณ์อย่างมากนะคะ ว่า ทำไมมหาลัยจึงยังปล่อยให้มีเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยนี่คำถามของแขกอะคือแขกถามไปที่อาจารย์ไง
อืม
อาจารย์มหาวิทยาลัยอาจารย์ทางด้านสังคมศาสตร์อาจารย์ที่ต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนอาจารย์ที่เราพูดกันเรื่องประชาธิปไตยในในภาคใหญ่ของสังคมเนี่ยนะคะเออ เพื่อนๆอาจารย์ที่แขกรู้จักหลายคนเนี่ยก็พยายามเข้าไปทำความเข้าใจกับศึกษาทำพยายามทำเข้าไปทำความเข้าใจกับนักศึกษาอยากให้เปลี่ยนรูปแบบของการวากการรับน้องก็ทำสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ในอีกมหาวิทยาหลายๆมหาวิทยาลัยอะค่ะที่ยังมีการรับน้องอย่างรุนแรงแบบนี้นะคะทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย
ค่ะ
มีการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีการตะคอกตะโกนใส่กันแล้วก็บังคับให้ทำอะไรแบบที่เราเห็นในภาพนี้นะคะ
อืม
คือครูบาอาจารย์ไปอยู่กันที่ไหนอะ
คือหลาย ๆ ครั้งก็บอกว่าทำกันนอกรั้วมหาวิทยาลัย หรือว่าอาจารย์ไม่รู้ไม่เห็น คือส่วนที่อาจารย์รู้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอลับหูลับตาก็ไปแอบทำกันไง
ค่ะ แต่สมัยนี้แล้วเนาะ Social Network มันทุกอย่าง
แต่ฮะ
ใคร ๆก็
ไม่แต่ประเด็นก็คือว่ามหาวิทยาลัยอ่ะบังคับให้เด็กทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างตั้งแต่บังคับให้ใส่ชุดนักศึกษาความสั้นความยาวเท่านี้บังคับสีกระโปรงบังคับทรงของกางเกงแล้วทำไมจึงไม่สามารถใช้อำนาจแบบเดียวกันนั้นน่ะไปแทรกแซงเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเหนือเนื้อตัวร่างกายของ
ค่ะ อืม อืม
นักศึกษาในมหาวิทยาลัยได้ ใช่ไหมคะคือคุณใช้แสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยในระบอบของมหาวิทยาลัยเองอาจารย์จำนวนมากก็ยังอยู่ภายใต้ของระบอบอำนาจนิยมอาจจะมีอาจารย์หนุ่มสาวจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับระบบโซตัสแต่ก็มีความกลัว
ค่ะ
อืม
ที่กลัวเกินกว่าที่จะมาปกป้องเรื่องนี้และนี่แขกขอถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่าเออหลายสองสามปีก่อนที่แขกได้รับเชิญไปพูดที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเรื่องแบบ be young and shut up เนี่ยนะคะก็คือเป็นเด็กต้องหุบปากเพื่อที่จะ
ค่ะ
กลุ่มอาจารย์เนี่ยก็อยากจะ มีคนไปคุยกับนักศึกษาว่า เออ เรื่องการรับน้องเนี่ยมันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างไรทีนี้พอเราไปพูดแล้วเราได้รับการต่อต้านจากนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยเลยเนี่ยนะคะว่าเราไปแทรกแซงเรื่องภายใน ของเขา
อืม
อืม
แขกเนี่ยเรียกร้องของ moral support นะคะ จากกลุ่มอาจารย์ที่อยากจะต่อต้านระบบโซตัส
ค่ะ
แต่แขกไม่ได้รับการ support อันนั้นนะเพราะว่ากลุ่มอาจารย์เด็กๆเองก็กลัว
อืม
อืม
กลัวอำนาจกลัวระบบกลัวอาจารย์ผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าอิทธิพลของของกลุ่มพวกนั้นนะมันมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตัวเองจะต้านทานได้
อืม
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้มีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะยุติเรื่องนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังเรื้อรังมา
คืออาจจะมีความตั้งใจนะคะมีความปรารถนาดีแต่ความ
อืม
ลูกฮึดน่ะกัตความกล้าหาญที่จะยืนยันจะจะสู้กับภาพอันนี้มันน้อยไง
ค่ะ พอเห็นปฏิกิริยาโต้กลับมาแล้วก็กลัวค่ะ
และทีนี้ ปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเป็นการข่มขู่เป็นการคุกคาม
ประจานค่ะ
แล้วมีการขู่กันมากแล้วแขกก็เห็นในมีคนส่งข้อมูลมาให้ในในแฟนเพจของทั้งรายการคิดเล่นเห็นต่างนะคะบอกว่าเนี่ยพอมีกลุ่มนักศึกษาที่ออกไปประท้วงเรื่องโซตัสก็จะโดนกลุ่มที่ประธานวากประธานเชียร์เนี่ยขู่เรื่องจะทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อ่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่
พิศวงอีกเรื่องหนึ่ง
พิศวงแล้วก็
พิศวงค่ะ
<chuckles>
ไม่มันเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมไทยมานานแล้วอะแล้วจริงๆแล้วเป็นปัญหาที่แขกคิดว่ามันก็คงผูกพันอยู่กับเรื่องอุดมการณ์อำนาจนิยมที่อยู่ในสังคมไทยนะคะถ้าแก้ตรงนั้นไม่ได้ก็คงจะมาแก้ในระบบในมหาวิทยาลัยค่อนข้างยากเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
อืม